สวัสดีค่ะ เวียร์ ศุกลวัฒน์ ปัดข่าวลือเลิกเงียบ หลังวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาไม่มีภาพคู่กับสาวเบลล่าหวานใจ เผยสาเหตุเจอกันน้อยลงเพราะงานเยอะทั้งคู่ค่ะ รับคุยกันผ่านโซเชียลตลอด และไม่แปลกใจเป็นคู่ที่ถูกโยง เลิกเงียบ ไปฟังจากปากหนุ่มเวียร์กันเลยค่ะ
ครับพี่จ๋า
ครับ
มีข่าวก่อนหน้านี้เลยเนาะโดนโยงว่าเป็นคู่รักที่เลิกรากันก่อนรับวาเลนไทน์เลยตอนนั้นเป็นไงฮะ
ครับผม ก็ไม่
เออตกใจ
อะไรนะฮะ
ตกใจไหมคะที่ข่าวเรา
อ๋อไม่ฮะ
แปลกใจไหมครับพี่เขาโยงมายังคู่เราได้ยังไงอะไรเงี้ยทั้งที่เราก็ยังหวานกันดีอะไรเงี้ย
ก็ไม่ได้แปลกใจครับ
อ่า
ครับผม
ได้คุยกับน้องไหมคะ
ไม่ครับ
แสดงว่าเรามองเป็นเรื่องแบบปกติ
ใช่ครับ
แต่วาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็แอบส่งดอกไม้ให้กันใช่ไหมคะแสดงความรัก
ก็ไม่ได้แอบครับก็ส่งปกติ
เป็นไงบ้างคะแบบได้เจอกันไหมคะวาเลนไทน์
ไม่ได้เจอครับ
เป็นการส่งดอกไม้ให้แทนถึงแบบจะไม่ได้เจอกัน
ใช่ครับก็ทำงานอะไรเงี้ยครับ
เป็นไงบ้างฮะ
ช่วงนี้อะครับช่วงนี้ก็ทำงานทุกวันนะครับ ก็โอเคครับดีกว่าไม่มีงานทำ
โอกาสที่จะได้เจอน้อยลงไหมครับพี่ช่วงนี้ไม่ว่าต่างคนต่างทำงานอะไรเงี้ย
ก็ครับครับแต่ว่าก็ คุยกันตลอดอะไรเงี้ยฮะผ่าน
ตามโซเชียล
ทางอื่นใช่ครับผ่านโซเชียล
อย่างที่โพสต์คิดถึงนี่หมายถึงน้องด้วยปะคะ
ก็คิดถึงทุกคนอ่ะช่วงนี้ก็เหมือนเดิมครับ กลับมาอยู่ในช่วงที่
อ่า
ทำอะไรก็ลำบากอะไรเงี้ยฮะ
อย่างพี่เวียโดนยกข่าวเลิกเป็นคู่รักเลิกเงียบพี่เวียเองซีเรียสไหมคะ
ใช่ ไม่เลยครับผม อยู่มานานแล้วเนาะครับก็เป็นปกติของข่าว